ลูกบิดประตูธรรมดาต่างจากลูกบิดประตู RMI ยังไงดูเอาครับ นั่นเข้าไปละ เรียบร้อย แล้วห้องนี้ล่ะ ให้พี่เขาลองดู อย่าพยายามเลยครับลูกบิด RMI ระบบกุญแจ dimple 11 ลูกปืนมีรหัสกุญแจไม่ต่ำกว่า 300,000 เบอร์ป้องกันกุญแจผีได้อยู่หมัด นั่น ยังอีก ยอมเฮ้อ ลูกบิดประตู RMI มั่นใจเอาอยู่
สวัสดีครับ ไทย Angler Over the Top ผมมิสเตอร์บิ๊กเมาส์ครับ นี่ก็ข้ามปีมาแล้วนะครับ เป็นปี 2558 ก็เป็นควันหลงครับจากเทปตอนปีใหม่ฮะ ผมไกด์นบแล้วก็ดร.ริวช่างวิทย์นะครับ ยังอยู่ด้วยกันที่หัวหินครับ เดี๋ยววันนี้ไกด์นบเขาจะพาเราไปสนุกที่ข้างนอก ไปดูกันว่า สนุกกันแค่ไหนอย่างไรครับ Angler Trip ปีแรก
ครับ ผม
Angler Trip ทริปแรกของปีนี้
อ่า
วันนี้ก็มาครบเลยสมาชิกของไทย
ครับ
Angler
ครับผม
ครับ
ช่างวิทย์ดร.
ครับผมสวัสดีครับ
ริว
ครับผม
คุณนบ
ไกด์ไกด์นบ
ไก่นบ
ไกด์นบ
แล้วก็ผมมิสเตอร์บิ๊กเมาส์
ครับผม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยพามายืนท่าเรือแปลกๆตรงนี้ Club Jigging Thailand เสื้อนี้พาไปไหน
ครับผม วันนี้ก็จะพาไป jigging ที่หัวหินนะครับ
ลมอย่างเงี้ยนะ
โอ้โหพี่บิ๊กทำไงได้ช่วงนี้
ปลามันกิน
ปลามันกิน
มันเลือกไม่ได้ครับ
จริงนะเฮ้ย
เลือกไม่ได้
มันเบานิดนึงก็เอาแล้วละเราเบานิดนึงก็เอาแล้ว
รับปากนะเว้ย เฮ้ยปลากินนะรับปากนะ
ตามเวรตามกรรมเลยพี่วันนี้
ครับเหรอโอ้แล้วอย่างนี้วันนี้จะออกไปในทะเลน่านน้ำไหนเพราะตรงนี้ดูอย่างเงี้ยไม่รู้หรอกว่าที่นี่คืออะไร
โอเคก็เดี๋ยววันนี้นบจะพาไปที่หน้าน้ำทะเลหัวหิน
น่านน้ำทะเลหัวหิน
ครับผมก็คือจากเขาตะเกียบตรงออกไปเลยครับ
อุ้ยพูดอย่างนี้ผมก็นึกถึงไต่คนนี้สิ
ลุงดำ
พี่เป้
อ้าวไม่ใช่
พี่ไก่เขารู้จักลุงดำ
แล้วอันนั้นฉายา
คนเดียวกันเปล่า
อาชายา
ฉายาฉายาโอ้โห
คนเดียวกันนะพี่เป้กับลุงดำก็คนเดียวกัน
ฉายาครับฉายา
ไม่ตอนที่แกอยู่ที่เซีแอตเทิลเนี่ยเขาเรียกอดัม
อ๋อคุณอาดัม
โอ้ โห
คุณอดัม
แล้วตอนนี้ก็เลยมาเป็นลุงดำ
ลุงดำครับ
แต่จริงๆก็คือพี่เป้นั่นแหละพี่เป้ที่พาเราไป
พี่เป้ อาจารย์เป้ผมเนี่ยแหละครับ
วันนี้ก็จะมาพาเราไป
ครับผม
แล้วแต่จริงๆก็ค่อนข้างจะกังวลเพราะว่าเรื่องคลื่นเรื่องลม
โอ้โหพี่ผมเมื่อเช้าผมตื่นมาผมปาดเหงื่อเลยงานงอกอีกแล้วอ่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ทางวิทย์
ครับ
ครับ
เราก็ไม่รู้จะ jig ได้อะไรเน้น jig นะ
ครับ โอ้จิกอย่างเดียวครับ
ไม่เพราะว่านี่ Club Jigging Thailand เขาไม่มีมือเหม็นเรื่องเหยื่อนะ
ครับ
แน่นอนครับครับ
ครับผม
ก็จะออกไป jig นะครับ
ครับ
ซึ่งไม่รับปากได้อะไรไม่ได้อะไรไม่รู้
ครับ
เดี๋ยวลองดู
ทั้งหมดนี่อยู่ที่ไอเป้
ครับ
ลุงดำกับไก่นบ
ครับผม
พาไปสนุก
แน่นอน
นะ
แล้วตอนนี้มีข่าวจาก Club Jigging ด้วยว่า Club Jigging มีอะไรข่าวดีผนวกกับใคร
ตอนนี้ Club Jigging Thailand นะครับได้ผนวกกับลมปราณนะครับ
ลมปราณ
ชื่อนี้จำไว้ดีๆนะครับลมปราณแล้วเดี๋ยวเรามาดูความอลังการของเขา
อ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวออกไป jigging กันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกัน
โอเคครับ ได้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เสบียงสำคัญครับมาที่นี่ทีไรนะครับข้าวเหนียวหมูหน้าซอย105ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยกันนะครับ พาลุงบิ๊กมาหาไอ้ฟันคมนะครับ
โอ้นี่หมายแรกครับหมายแรกโดนเลย โอ้โหสุดยอดครับไต่นก นะนี่ เจอไซส์ มันสวยดี โอเคครับผมเดี๋ยวลงต่อไป
ตกข้างคนนี้นะครับ อันตรายมากเพราะว่ายังไม่ทันจะทำสเต็ปเลยคนนี้กินแล้ว พี่เป้ครับ อ้าวตักขอไหม เก่งจริงๆครับไตเป้ เก่งจริงๆครับ พี่เป้ของผม โอ้ย พี่ไตเป้นะครับไตเป้เขาตะเกียบ เดี๋ยว พันหน้าพันตาอย่างนี้เลย เป้ ตลอดเสื้อขับจริงๆครับอุปกรณ์
แวบเลยเดียวแวบเลย
จังหวะนี้แหละ ก็วันนี้นะครับด้วยความที่สภาพอากาศข้างนอกนะไม่ค่อยอำนวยนะคลื่นใหญ่โตมากก็คงจะได้ไปตกปลาแต่ว่ายังไงก็ได้ปลาแล้วนบ
โอ้โหวันนี้เดิ่งนวยๆเลยพี่
เดิงมากๆแล้วก็ที่สำคัญระหว่างที่ตกปลานั้นนบก็มีบอกเอาไว้นะครับว่า มีรู้จักกองเรือลมปราณซึ่ง Club Jigging เนี่ย
ใช่
เป็นผนวกร่วม
ครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่า officially ตอนนี้ Club Jigging Thailand จับมือกับลมปราณนะครับ
ลมปราณ
โอเคครับนี่คุณเอ็ม CEO ลมปราณครับ
อ้าวสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ผมสวัสดี
สวัสดี
ครับ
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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
CEO ลมปราณ
ครับผม
ครับลมปราณคืออะไรนบ
ต้องถามคุณเอ็มแล้วเขาจะตอบได้ดีที่สุดลมปราณคืออะไร
ครับ คือลมปานเนี่ยเป็นชื่อที่พี่ชายผมตั้งขึ้นนะครับ
ครับ
ครับผม
คือมันมีที่มาคือลมแกชอบสายลม
โอ้
นะครับแล้วก็ปานบุรี
ออกปลานี่คือพื้นที่
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเค
นี่คือพูดถึงความรักในธรรมชาติ
ใช่
ครับผม
และก็ในพื้นที่แห่งนี้
ถูกครับ
ครับผม
โอ้อย่างนี้แต่นบใช้คำว่ากองเรือนะคุณเอ็ม
เดี๋ยวพี่ปิ๊กเราไม่ได้คุยว่า1ลำ2 ลำ
คำว่ากองเรือคือ
3 ลำนะกองเรือมีทั้งหมดกี่ลำคุณเอ็ม
เก้าลำครับ
9 ลำ
9ลำ
ครับผมก็จะมีเจ็ตสกีนะครับเจ็ตสกี
เจ็ตสกี
อ๋อมีตั้งแต่เจ็ตสกีนี่คือเล็กสุด
ใช่ ใช่ครับเจ็ตสกีแล้วก็เรือสปีดโบ๊ท
ใช่ครับ สปีดโบ๊ท
สปีดโบ๊ท
แล้วก็เรือตกปลา
เรือตกปลาเรือก็คือเรือใหญ่
แล้ว อ่าใช่ครับ
เรือตังเกใหญ่นะครับ
แล้วก็จนกระทั่งไปถึงเรือทัวร์เหรอ
ครับ เรือทัวร์ด้วยครับผมเป็นเรือ
ครับผม
โอ้
ไม้นะครับ
โหอย่างนี้ลมปราณก็ให้บริการได้ครบทุกความต้องการ
ใช่ครับ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่บิ๊กเรื่อง safety ไม่มีใครเกิน
ครับ
เรือเสียอยู่ที่ไหน ยานแม่ออกไปรับ
ฮะ
จริงครับจริงครับ
ใช่ครับ
คือมีเรือ master ดูแลกองลมปราณ
ใช่ครับ ใช่แล้ว
ครับ
โอ้
เรือทุกลำติดต่อด้วยวิทยุสื่อสารโทรศัพท์ satellite
ครับ
โทรศัพท์ดาวเทียม
ถูกต้อง
โทรศัพท์ดาวเทียม
ติดต่อได้ทุกจุดนะครับ
ทุกจุดครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นอย่างนี้เรียกว่ากองเรือลมปราณ
ครับ
ครับผม
เมื่อผนวกกับ Club Jigging Thailand
ใช่ครับ
ครับ
ก็น่าจะเป็นบริการที่ปลอดภัยที่สุดที่มีอยู่
ปลอดภัยมากครับแล้วครบเครื่อง ตั้งแต่ เอาตั้งแต่เพชรบุรีลงมาถึงปราณบุรี เรือ กองเรือของเราไปทุกหน้าน้ำใช่ไหมคุณเอม
ครับ ใช่ครับผม
นี่ก็คือตั้งแต่ชะอำมาเลยนะ
ใช่แล้วครับ
ใช่ใช่ครับ
รับแขกนี่ก็ตั้งแต่ชะอำมาเรื่อยเลย
ลงมาเรื่อยครับ
ครับ
ลงใต้ไปเรื่อยๆ
ครับ
ก็ลูกค้าไปได้แค่ไหนเรือเราก็ไปได้แค่นั้นเลยครับ
โหอย่างนี้ก็ต้องถือว่า Club Jigging Thailand นี่ก็ต้อง เรียกว่าครบเครื่องละ
ครบเครื่องแล้วครับตอนนี้คือด้วย นักตกปลา jigging เริ่มเพิ่มมากขึ้น
อืม อืม
เราเพิ่มช่องทางการเดินเรือการตกปลาการติดต่อ
อืม
ขยายให้กว้างขึ้น
อืม
เพื่อตลาด jigging เนี่ยจะเดินไป ได้โดย
อืม
เรียบเลยฮะทีนี้ไม่ใช่เรื่องยากแล้วในการ
ครับ
jigging ในการตกปลาทะเล
คืออย่างนี้ พูดถึงเรื่องตกปลาหน่อยเพราะว่าคนดูคือคนตกปลา
ครับผม
อย่างนี้เนี่ย ไตเรือสำคัญมากตก
ฮะ
อ่าใช่ครับ
ปลานี่ไตเรือสำคัญมาก
ครับผม
เราจะมีไตประสบการณ์ดีๆไหม
ก็มีทั้งมีประสบการณ์มาก
อืม
มีประสบการณ์น้อยแต่ชั่วโมงบินเยอะ
ครับ
คุณหมายถึงตัวคุณเอง
<laughs> ผมต้องบอกก่อนว่าผมเริ่มจิกมาเนี่ยตอนนี้1 ปีกับอีก3 เดือน
อืม
แต่ผมลงเท่าไหร่พี่บิ๊ก
วันหนึ่งเดือนหนึ่งน่าจะอยู่ในทะเลมากกว่า20 วันนบเนี่ย
ครับก็ของผมเนี่ยเป็นช่วงเวลาสั้นๆในการ
อืม
ครับ
jigging แต่ ได้อาจารย์ดีผมต้องบอกนะได้อาจารย์เป้อาจารย์ดี
ครับ ครับ
อ๋ออย่างนี้เท่ากับพี่เป้ก็อยู่ในกลุ่มลมปราณ
ใช่ครับ พี่เป้นี่หนึ่งในอาจารย์ใหญ่ครับ
โอ
ใช่ครับผม
ตอ้นพี่เป้อยู่ซีแอตเทิลเขามิสเตอร์แอดัม
มิสเตอร์แอดัมแล้วมาอยู่ที่เนี่ย
ชื่อลุงดำ
มีชื่อในวงการนะฮะ
มีชื่อในวงการมีเหรอ
จะพูดดีไหมฮะ
อันนี้มาอะไรนะ
มารดำครับ
มารดำอีก
มันดำ
ครับ
นี่คือไตเป้นะที่
ครับผม
ครับ
เรารู้จักกันแล้วก็อย่างนี้เท่ากับว่าการ อย่างนี้ถ้าไม่คืออย่างนี้ผมกำลังจะดูอยู่ว่า ลมปราณก็คือมีในส่วนของการบริการตกปลา
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ Club Jigging Thailand ก็เป็นหน้าต่างประตู
ครับผม ใช่
แล้วเรือที่เห็นเรือทัวร์ก็คือในส่วนที่ไม่ได้ตกปลาก็รับบริการ
ใช่ครับผมก็รับทัวร์ในตกหมึกนะครับแล้ว
รับ
อืม
ก็วิ่งไปดูเกาะนมสาวถ้ำพญานครนะครับดู
อืม
sunset
โอ้และเห็นว่ามีกองถงกองถ่ายอะไรมาใช้บริการด้วย
มีครับผมมีกองถ่ายละครนะครับจากหลายๆช่อง
โอ
มาถ่ายครับ
้
หนังฮอลลีวูดก็ยังมาเช่าเรือของลมปราณครับ
ครับ
นี่แสดงว่าก็ไม่ใช่ว่ามาตรฐานต่ำนะอย่างที่บอกความปลอดภัยสูง
ฮะ
ประสบการณ์คนเรือดีแล้วก็เรือดี
ฮะ แล้วก็ยังไม่หมดพี่บิ๊ก
อืม
ด้วยเรือที่เรากล่าวมาแล้วนะยังมีถ้าลูกค้าเยอะอีกก็ยังมีเรือของไต่ไอซ์
อืม อืม
นะครับเขาตะเกียบนะครับไต่
อืม
ครับ
เจม
อืม
บางปูครับ
โอ้โห
คือเอาง่ายๆว่าลูกค้ามาจากทิศตรงทิศไหนส่วนไหนของประเทศไทยใกล้ที่ไหนลงตรงนั้น
โอ้โหอย่างนี้นบมีใครบ้างที่เป็นคนในอยู่ในกลุ่มของ Club Jigging Thailand
เอา
คือมีลมปราณ
มีลมปราณแล้วก็เอาเราพูดถึงไตเรือดี
ครับ
ไตเรือ
กว่านะครับมีไตเจมไตไอซ์ไตเป้ไตนบ
อืม
นะครับแล้วก็ในของส่วนลมปราณก็มี ไต อะไรนะชื่ออะไรไต
ไตแดง
ไข่แดงครับผมแล้วก็ไตเหน่
แดง ไตเน
โอ้
ครับผม
โอเคครับ
ทุกคนพาตกปลาได้หมด
ทุกคนผ่าตกปลาได้หมดแต่ละคนก็จะเก่งในแต่ละด้านของ
แล้ว
คือ
เขา
ครับ
อย่างนี้
ครับผม
ในส่วนของลมปราณก็คือกลุ่มหนึ่งแล้วไตไอซ์นี่ก็คือจะเป็นเรือของเขาเอง
ใช่ครับ
ที่สามารถติดต่อผ่าน Club Jigging Thailand
ใช่ครับ
ไตเจมก็คือเจมที่เจม
เจมส์ Yes Team เนี่ยครับ
เยสทีมเนี่ยนะครับเขาเคยพาเราไปเนี่ย
ครับ ฮะ
นี่ก็คือติดต่อผ่าน Club Jigging Thailand
ครับ Jigging Thailand ครับ
อย่างนี้ติดต่อ
ครับ
Club Jigging Thailand ติดต่อยังไง
ก็ง่ายๆเลยติดต่อผ่าน Facebook นะครับ Club Jigging Thailand นะครับ
อืม
หรือว่าจะเป็นในกลุ่ม Facebook ส่วนตัวของผม ผมเชื่อว่าทุกคนนักจิกตั้งลางเนี่ยก็จะเห็น Facebook ของ Club Jigging Thailand นะครับ ติดต่อเข้าไปใน inbox เลยครับ
นี่ Club Jigging Thailand นี่
บางทีโทรหาผมลำบากครับบางทีอยู่ในทะเลไม่สะดวกรับอะไรเงี้ย
ฝากเรื่องไว้ที่ Facebook เดี๋ยวนพติดต่อกลับ
ครับ
ทีนี้ในส่วนของบริการ
ครับ
ทางด้านงานลมปราณละ
ครับผม
ถ้าจะมากองถ่ายจะมาเช่าหรือจะเช่าไปเที่ยวดูพระอาทิตย์ตกน้ำ
ครับ
หรือว่าจะดูอะไรต่อมีอะไรถ้ำพญานครอย่างที่ว่า
ครับผม
ติดต่อยังไง
ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ 0850053562 ครับ
08500535
562 ครับ
562
ตลอด 24 ชั่วโมง
ติดต่อได้
ติดต่อได้ครับได้ครับได้ครับ
เอาเบอร์อีกทีหนึ่งชัวร์
085 ครับ 0053562 ครับ
เอาละถ้าอย่างนี้เพื่อนๆคงจะเป็นที่เรียบร้อย
ครับผม
แล้วทะเลปราณผมบอกได้เลยว่าไม่เคยเหงาปลาขนาดวันนี้อากาศแบบๆเรามีเวลาในทะเลน้อยมากนะครับเพราะว่าผมบอกตรงๆเลยวันนี้ถึงขั้นเมาเรือนะครับสู้ไม่ไหวจริงๆเดิ่งกว้าง
ช่วงสั้น
ครับ
วันนี้คำนับกาบเรือกันเป็นแถวเลย
วันนี้เดิ่งกว้าง
มีใครให้อาหารปลาไหมครับ
มีบ้าง <laughs> เดี๋ยวอายอย่าพูดแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็ยังได้ผลงาน
ครับ
เราก็ยังจั่วได้เพราะฉะนั้นสนอกสนใจในเรื่องตกปลาติดต่อ Club Jigging Thailand สนอกสนใจเรื่องเที่ยวทะเลปราณ
ครับ
ติดต่อลมปราณ
ครับ
นะครับก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้วันนี้ต้องขอบคุณคุณเอ็มมากๆ
ครับครับ
นะครับที่ให้โอกาส
ครับครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นั่นแหละครับเกม jigging ง่ายๆที่คุณเองก็เข้าถึงได้นะครับสนอกสนใจอยากไปสนุกอย่างนี้ Club Jigging Thailand ครับแล้วเรือกลุ่มลมปราณและไกด์นพรอคุณอยู่ที่นั่นครับ